สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถกระบะคันใหม่มาแนะนำเช่นเคยค่ะ คันนี้เป็นยี่ห้อ โตโยต้า ไมตี้เอ็กซ์แค๊ป รถปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ คันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนเทาค่ะ สีสันสวยงาม สีบางๆเดิมๆเลยนะคะ สีมีความฉ่ำวาว มีริ้วรอยบ้างนะคะ เล็กน้อยค่ะ ตามอายุการใช้งาน ได้แม็กไลเนอร์ไปด้วย ลอนกระบะสวยค่ะ ลอนกระบะไม่มีผุ รถรอบคันก็ไม่มีผุนะคะ คัสซีไม่มีผุไม่มีดามค่ะ ช่วงล่างแห้งๆแน่นๆกันเลยนะคะ ขับขี่ดีค่ะ ขับขี่ไม่มีวอกแวก มาดูห้องเครื่องกันก่อนต่อค่ะ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะ พวงมาลัย power ค่ะ ห้องเครื่องสวยสะอาดนะคะ เครื่องดีค่ะ ขับทางไกลสบาย น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเลย มุมต่างๆเดิมๆค่ะ รถไม่เคยชนหนัก ภาพภายในนะคะ ภายในสวยสะอาด เป็นเบาะกำมะหยี่ แผงประตูทั้งสองฝั่งสวยงามนะคะ คอนโซลสวย คอนโซลไม่มีแตกหัก พวงมาลัย power ค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ ภาษีพรบคันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ กระจกใช้ได้ทั้งสองฝั่ง ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ดอกยางยังเหลือลึก ได้เป็นล้อแม็กหล่อๆเลยค่ะ โดยรวมแล้วคันนี้ถือว่าพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ เจ้าของนะคะเปิดราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคาสามารถต่อรองได้ รถอยู่ที่ จังหวัดพะเยานะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทย ค่าส่งคิดตามระยะทางเลย ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจ โทรสอบถามเจ้าของได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สาม หก เจ็ด สอง ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ